สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญนะคะ
มากินบกละหองเลย บอกเขาดิ
วันนี้มารีวิวร้านค้าค่ะ มาหลายรอบแล้วไม่ได้รีวิว ตำแตง ปิ้งไก่ค่ะ
ขนมจีนด้วยค่ะ
เออ
มาไลฟ์สดขนมจีนด้วย ฉันจะถือเอง
ดูแม่ค้า แม่ค้าก็ตอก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 อยู่นี่แหละอะไรนักหนา มาตัวนี้มันนานแล้วนะเคยเห็นนานแล้วนะเนี่ย
มายายมา มา มา มา
อันนี้ก็ร้านขนมจีนนะคะ
งอกผักค่ะ
แม่ค้าขนมจีน ชุดเท่าไหร่คะ
ชุดละสามสิบบาทค่ะ
ใส่ขาไก่เมื่อวานนี่เหรอ วันนี้มีแต่วันนี้มีแต่ขนมจีนอย่างเดียว
น้ำหมากยังไม่เป็น
อ๋อ
ทำเมื่อคืน
เป็นพรุ่งนี้
เป็นพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะออกหวาน
พรุ่งนี้ก็หวานนะ
อ่ะกินข้าวกัน
ตอนนี้ก็เริ่มออกแล้วหน่อยๆมามา
ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเลย ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
เอานี่พี่เสื้อผ้า
มามากินข้าวกัน
เอายืมหน่อยนะ อืม
แล้วยายแป๊กจะไปตอนไหนนี่
เอ้า มันไม่ซื้อของให้ป้ามันอยู่เหรอ มัน มันใจเย็นตึ๊บ
เอาแล้วทำไมช้อนมีอันเดียว
นี่เลยมาล้างช้อนนี่
ใจชมมือจะ
ร้านส้มตำต้องมีช้อนมาที่ ลูกค้ามากินในบ้านจะเอาอะไรกิน
กินมือ
มืออะไว้ทำไมอ่ะ
โอ้ ได้อะไรสดน้ำยกสดเลยเหรอ
โอ้อร่อย
ยกเลย
เออเหรอ
แป๊กมึงเล่นเอาช้อนกูไปหมดเลยอ่ะ อันนี้ช้อนที่มาล้างเอาสิเนี่ย
ขจำตั้งจัง
เอ้า
ลองเคลียร์ โอ้ยยังไม่ได้ล้างล้างหรือยังวะ
ช้อนเดี๋ยวเอาช้อนส้อมมาอันนึงเอาช้อนดีมาอันนึงไง
อันนี้ผัก ผักถั่วพูค่ะ
เดี๋ยวไปกินอยู่บ้าน
มา
อร่อย
อร่อย
ข้าวเหนียวเอาไปแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะ
เนี่ย อร่อยเหรอ
ตำแตง
ชิมหน่อยเลย
อร่อยสิ
ไม่รู้ค่ะ อันนี้อะไรปลาส้ม
ขเมรเขากินแค่นี้แหละไม่เปรี้ยว
อืม ตำแตงมา
เอ้า
ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาก็เลยจับอย่างนี้เลย
กินปลาส้มดูดิ
ถ่ายไปไม่ต้องกินหรอก
ผัดไทย
<laughs> ถ่ายไปไม่ต้องกินเลย
อืมปลาส้มอร่อย
อืม
อ้าวอร่อยยายซื้อให้หวาน
ปลาอะไรเขา ปลา ปลาเอ้ยปลาอะไร
มันสุกแล้วปลานั่นอ่ะ
ละ เอาเรื่องมา ซื้อผักมาอย่างไอ้นี่ควันเชียวเนาะ
เดี๋ยววันนี้จะซื้อข้าวเหนียวสองกิโลเลย ทำทีสองกิโลเลย
ไม้ใจเขา มันแก่แล้วเนาะ แล้วไม่ให้มันกินข้าวสักทีวะ
ฉันฉันก็ไม่ได้เอาผักกระเฉดมาด้วยวันนี้
เอ้า ผักกระเฉดอยู่ในกะละมัง
เออ
ข้าวแล้วไป
มันไม่ได้กินข้าวบ้อมพร้อมขนาดนี้ อืม
โอ้ไก่มันไม่เอาหมานไม่สมบูรณ์แก น้ำ แบกน้ำมากระลอนนึง น้ำ